วันนี้เราแวะมาที่ร้านน้องข้าวมันไก่นะคะ คนไทยที่ดังในอเมริกานะคะ ร้านจะอยู่ที่ Portland นะคะ ออริกอนนะคะ เขามีอยู่ตั้ง สามสี่ สาขานะคะ สาขาที่เราแวะมานะคะ ก็จะเป็นสาขานี้นะคะ เรามาถึงประมาณห้าโมงเย็นนะคะ คนก็จะเริ่มซาซาลงนะคะ แต่ก็ยังมีลูกค้าอยู่นะคะ เมนูอาหารก็ง่ายๆนะคะ ข้าวมันไก่นะคะ เจ้าดังของเขานะคะ น่าชิมมากนะคะ ลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ คนทำงานก็ชาวต่างชาติเหมือนกันนะคะ คนไทยก็มี สองสาม คนนะคะ เท่าที่เห็นนะคะ จะมีนั่งอยู่ข้างนอกด้วยนะคะ เมนูที่เราสั่งเนี่ยก็จะมีชาเย็นนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ เมนูดังของเขานะคะ ข้าวมันไก่ค่ะ เนื้อนุ่มมาก ข้าวเนี่ยข้าวหอมมะลินะคะ น้ำซุปก็อร่อยนะคะ ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยอาจจะเพิ่มเผ็ดเข้าไปนิดนึงก็ยังดีนะคะ ส่วนเมนูอาหารนะคะ ก็ตามนี้นะคะ เราสามารถสั่งได้นะคะ โชคดีมากนะคะ ที่เจอคุณน้องเดินเข้ามาพอดีค่ะ ก็เลยขอโอกาสถ่ายรูปด้วยนะคะ คุณน้องแกก็อัธยาศัยดีนะคะ เขาขอบคุณคนที่ขอถ่ายรูปด้วยนะ ดูสิ นี่แหละค่ะ คนเก่งของเรานะคะ ร้านนี้แนะนำค่ะ ต้องแวะนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ